มีอีก นี่เพื่อนๆ <laughs> ดีใจสุดๆเลย นี่จ้า ดีใจ นี่จ้า ใช่ไหมเนี่ย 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 ดอกแรกแห่งปีเลยนะ ดอกแบบนี้เนี่ย ขาขาวๆ สวัสดีจ้า เราก็เมื่อวานเราเจอบ้างนะเห็ด เราก็เลยอยากมาเลาะเลาะข้างทางดูนะ เดี๋ยวไปเลาะกับเรานะคะ วันนี้จะมีเห็ดให้เพื่อนๆได้รับชมไหม คนชอบเก็บเห็ด <laughs> ไปไปลุ้นกันค่ะ ชมวิวก่อนนะจ๊ะ วิวใกล้ใบไม้ ร่วงแล้วค่ะ ใกล้จะเหลืองแล้วจ้า นี่จ้า บรรยากาศก็มืด มีเมฆทั้งวันจ้ะ มาดูเห็ดข้างทางนะ เพราะว่า เราก็ไม่มีป่าของตัวเองหรอกจ้า เลิกงานมาก็มาเลาะหา <laughs> คนขับรถก็มองกันใหญ่เลย นี่นี่ เดี๋ยวเราหาแถวนี้แหละ เราก็ไม่มี ไม่แน่ใจว่ามันออกไหมแต่ว่า คิดว่าอากาศมันคล้ายๆว่าเหมือนจะออกเอ๊ะเหมือนเราเห็นเห็ดนะเดี๋ยวมาดูดิมาดูดิ นี่เพื่อนๆมันใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้แม่เจ้า งาม งามงามงาม มาเลยมาเลยเพื่อนๆดอกแรกแห่งปี <laughs> ดีใจขนาด เพื่อนๆดูเลยอุ้ยตายแล้วเพื่อนๆ ไม่คิดไม่ฝัน ว่ามันหนาวแล้วจะมีเห็ดผึ้งออกมาเราคิดว่าเขาข้ามไปแล้ว ดูสิดูดูดู ดอกกำลังกินเลยจ้า เดี๋ยวหาต่อเนาะหาต่อหาต่อ เพื่อนเราเห็นเห็ดแวบๆอยู่ <laughs> นี่ไงนี่ไง ใช่เลยใช่เลยค่ะอันนี้มันเป็นเห็ดเห็ดหนังไก่นะเพื่อนๆอุ้ย เห็ดหนังไก่ อร่อยอร่อยเห็ดหนังไก่อร่อยค่ะ เห็ดหนังไก่ เราจะเก็บเป็นดอกนี่จะได้ <laughs> นี่จ้า ได้อยู่ได้อยู่เห็ดหนังไก่ โดดเด่นมากเลยมีอยู่ดอกเดียว มันขึ้นยากอยู่นะ เนี่ยจ้ะเห็ดหนังไก่จ้ะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่ คงกินไม่ได้จ้ะนี่ ขึ้นเยอะอยู่นะเห็ดแบบนี้กำลังขึ้นเลย ถ้าเห็ดเยอะเลยจ้ะ ไม่รู้เห็ดอะไรเดี๋ยวเราเด็ดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ากินได้ก็ได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรจ้ะ เนี่ย เหมือนเคยมีใครบอกว่ากินได้นะนี่ มีหลายดอกเลยเนี่ย ขึ้นเยอะเลย นี่ขึ้นหลายดอกจ้ะนี่หลายดอกอยู่เนี่ย มันเหมือนเห็ดกินได้อะแต่ว่าเราไม่รู้จัก เยอะขึ้นเยอะจ้ะกำลังขึ้นเลย เพื่อนแล้วนี่เห็ดอะไรเนาะนี่เราก็ไม่รู้เนี่ยมันเห็ดอะไรขึ้นบ้างนะดูสิอันนี้มันเป็นตรงที่มีแสง อันนี้ไม่ใช่ ไม่รู้จัก คิดว่าเห็ดผึ้ง เราเห็นแวบๆไกลๆหนูเพื่อนๆเห็นเหมือนเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูดิมันใช่เห็ดผึ้งไหม เพื่อน ขอให้เป็นเห็ดผึ้งที่เธออู้ โห เพื่อนๆดีใจสุดๆดูดูดู อุ้ย เขาโดนน้ำเขาแตก กินได้กินได้อยู่ยังแข็งอยู่ โอ้ยขออภัยจริงเพื่อนๆเราหยิบ เขาแตกอยู่แล้วจ้ะ นี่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 เพื่อนๆใช่เลย โอ้โห นี่นี่ เดี๋ยวมีดตัด <laughs> เห็ดขาลายเห็ดขาหัวส้ม นี่จ้า นี่ กำลังกินเลยว่าไปแล้วนี่ เราเห็นอีกต้นหนึ่งแต่ว่าโอ้โหเป็นที่น่า <laughs> คือเพื่อนๆกันเลยนี่ของอร่อยนะตัวนี้บอกอร่อยมากเลยเธอ ตามสบายจ้า เราก็มาเลาะดูเนาะ เพื่อนๆนี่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดอกนี้ดอกนี้ <laughs> ได้ชื่นใจเลยทีนี้ดูดูดู ดูนะคะ โอ้ย ดูสิดู ดูสิดู เพื่อนดู นี่เป็นควันตา ดอกกำลังกินเลยนะ ส่วนเห็ดเห็ดนี้เราว่าเนี่ยเราไม่รู้จักเนี่ยที่เราถามเพื่อนๆเมื่อวานนะ ที่เราถามเพื่อนๆนะออกเยอะเลยจ้ะ นี่จ้ะที่ว่าออกเยอะนี่จ้ะออกเยอะจริงๆจ้ะนี่นี่นี่ที่เราถามเพื่อนๆนะจ้ะ แล้วเราเห็นอีกดอกหนึ่ง เพื่อนเพื่อน ดูดูดู ว้าย ดูนะ เออสัญญาณดี สัญญาณดีมากเลยจ้ะ นี่ ไอ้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  นี่ นะคะ อืม มีอีกนี่เพื่อนเพื่อน <laughs> ดีใจสุดๆเลย นี่จ้า ดีใจ ดีใจ นี่จ้าเพื่อนๆ ดีใจสุดๆเลย กำลังตะมุตะมิเลยจ้า นี่ค่ะ สัญญาณดีอยู่นะ เริ่มมีเห็ดต่างๆขึ้นแล้วจ้ะ เนี่ย เห็ดนี้นี่คงกินไม่ได้หรอกจ้ะ คงเป็นเห็ดพิษอะ เริ่มเริ่มมีเห็ดต่างๆขึ้นแล้ว สัญญาณเริ่มดีแล้ว มาส่องตรงนี้เหมือนมีเห็ดเลยจ้า นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ดีใจขนาดที่นี่ อุ้ย ดีอยู่นะ เพื่อนๆ ดอกน้ำใจเลย เดี๋ยวหาอีก เพื่อนนี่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  โอ้ย ดูก็ดู เห็ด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  นี่จ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเราออกไปล็อกจักรยานก่อนดีกว่านะ อันนี้ เราเสียงดังไม่ได้เลย เรามาคนเดียว โอ้ยดีใจมากเลย นี่กำลังขึ้นแล้วโอ้ยโดนกินแล้ว นี่นี่นี่กำลังกินเลย เดี๋ยวหาอีกหาอีกหาอีก ต้องนั่งลงถึงจะเห็นนะจ๊ะที่อุ้ยนี่ไง ทีแรกเราจะกลับแล้วนะนี่เพื่อนๆ กำลังกินเลยขอกินก่อนนะ นี่จ้ะ นะ ตื่นเต้น เพื่อนก็ตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นแต่มากๆเลยมันเหมือนฝันเลยจ้ะ เหมือนฝันมากๆเลย ดีใจจ้ะดีใจจ้ะที่เดียวจ้ะ ได้เป็นสิบเลย ดีใจมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้าแล้วเราจะไปส่องหาเห็ดต่อนะคะ พบกันวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching. Bye bye. จะรีบจะรีบเดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านก็ตัดออกบ้างแล้วแต่ไม่หมด